ำลายทุกสถิติเมืองผู้ดี หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์หงแดงต้อนรับ ฟลอเรนเวียต ทุกคนครับหลังจากที่ แฟนหงแดงเฝ้ารอคอยการพูดคุยเจรจาที่ใช้เวลาอยู่ราวๆหนึ่งเดือนครับ ครับการที่พวกเขายอมทุ่มทุนมหาศาล ยอมทุ่มงบระดับหนึ่งร้อยล้านเพื่อเพลย์เมเกอร์จากเลเวอร์คูเซ่นวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ฟลอเรนเวียต ในที่สุดก็เสร็จสิ้นแล้วครับทุกคน ลิเวอร์พูลเปิดตัวฟลอเรนเวียต ในบทบาทเพลย์เมเกอร์คนใหม่ ของทัพหงแดงที่จะสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับทุกคนสนธิ เงินค่าตัวทุกสิ่งทุกอย่างถ้ารวมโบนงโบนัสอะไรด้วยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยครับทำลายสถิติของพรีเมียร์ลีกค่าตัวนักเตะที่ย้ายเข้าแพงที่สุดครับอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้คือฟลอเรนเวียตนอกจากนั้นยังทำลายสถิติ ย้ายออกจากบุนเดสลีกาที่แพงที่สุดเช่นกันฟลอเรนเวียตกลายเป็นนักเตะอันดับที่สี่ครับที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์การซื้อขายของโลกฟุตบอล ก่อนหน้านี้เองลิเวอร์พูลก็พยายามตามหาครับพยายามเสาะแสวงหา นักเตะมิดฟิลด์ที่มีความเฉลียวฉลาดมีชั้นเชิงในการสร้างสรรค์เกมในการทำเกมรุกจากตรงกลาง หลังจากที่พวกเขาสูญเสียฟิลิเป้กูตินโญ่ มิดฟิลด์พ่อมดน้อยให้กับบาร์เซโลนาไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลก็ขาดแคลน นักเตะกองกลางที่ เป็นสายสร้างสรรค์เกมเป็นสาย create เกมตรงกลางสนามตลอดมาครับจนถึงตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ถือว่าเป็นงบประมาณที่มากที่สุดแล้วครับของสโมสรลิเวอร์พูลเช่นกันในการซื้อนักเตะหนึ่งคนอ่ะก้อนแรกที่จ่ายให้กับเลเวอร์คูเซ่นแน่นอนคือหนึ่งร้อยล้านปอนด์หลังจากนั้นถ้าฟลอเรนเวียตลงเล่นแล้วทำตามออปชั่นต่างๆครบไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือการลุ้นอันดับโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องค่อยๆทยอยจ่ายเงินอีกสิบหกล้านปอนด์ให้กับเลเวอร์คูเซ่น พร้อมรับค่าเหนื่อยประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับมีออปชั่นเล็กๆน้อยๆอาจจะไปได้สูงถึง สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในในในกรณีที่เกมไหนเขาลงไปทำผลงานได้ดี หลังจากย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์ฟลอเรนเวียตให้สัมภาษณ์เลยครับว่าโอ้โห เขาเฝ้ารอเวลานี้มานานเฝ้ารอที่การซื้อขายย้ายตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นเสร็จสิ้นสักที เพราะเขาต้องการความท้าทายใหม่ เขาต้องการ เติมเต็มสิ่งที่ ไม่เคยพบเจอครับให้กับชีวิตการค้าแข้งเพราะต้องยอมรับครับว่าฟลอเรียนเวียตเนี่ยเติบโตมาตั้งแต่อยู่โคโลนต่อด้วยเลเวอร์คูเซ่นก็คืออยู่ในบุนเดสลีกามาตลอดครับแม้จะได้รับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกว่าให้เออให้ย้ายไปร่วมถิ่นอาริอันส์อารีนาได้เล่นกับเพื่อนๆจากทีมชาติเยอรมันหลายคนแต่ฟลอเรียนเวียตเลือกปฏิเสธเพื่อความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ครับเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ คือที่พรีเมียร์ลีกกับหงแดงลิเวอร์พูลฟลอเรียนเวียตยังบอกอีกครับว่าเขารู้สึก ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย คือหนึ่งในสามทีมที่ดีที่สุดในในในวงการฟุตบอลมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาด้วย แน่นอนตัวเขาย้ายมาที่นี่ย้ายมาแอนฟิลด์ครับไม่ได้ต้องการความสนุกสนานไม่ได้ต้องการความตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ เขาต้องการแชมป์ฟลอเรียนเวียตบอกผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโอ้โหเรียกว่าเป็นการเปิดตัวที่ร้อนแรงเหลือเกินครับทั้งค่าตัว ทั้ง ฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดเลือดพล่านมากๆสำหรับมิดฟิลด์รายนี้นี่คือเพลย์เมคเกอร์ที่สร้างสรรค์เกมที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปรวมถึงเป็นเพชรเม็ดเอกของวงการฟุตบอลเยอรมันทีเดียวครับ ในวัย ยี่สิบสอง ปีลิเวอร์พูลคว้าฟลอเรียนเวียตมาร่วมทีม เพื่อเส้นทางต่อไปครับเส้นทางป้องกันแชมป์เส้นทางที่หนักหนากว่าเดิมแน่นอนฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแต่มาฤดูกาลนี้ทุกสายตาจะจับจ้องมาที่พวกเขาคู่แข่งทุกทีมจะเน้นจะบวกพลังแรงใจเข้าไปอีกเมื่อเจอกับทีมลิเวอร์พูล เราคงเคยได้ยินครับว่าการเป็นแชมป์เนี่ยมันว่ายากแล้วแต่การป้องกันแชมป์โอ้เป็นอะไรที่ยากกว่ามาก และฟลอเรียนเวียตนี่แหละครับคือหนึ่งในดีล หนึ่งในการเดินหมากเพื่อป้องกันแชมป์ของสโมสรลิเวอร์พูล ตอนนี้แฟนหงส์ตั้งตารอนับถอยหลังแล้วครับว่าเมื่อไหร่ฤดูกาลจะเปิดสักที หลังจากที่พวกเขาได้ฟลอเรียนเวียตมาร่วมทีม